ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวช่องสตางค์มีเดียประจำวันที่ 14 ตุลาคม 2567 ครับ ให้ตามข่าวแจกเงินคนละครึ่ง 800 เริ่ม 1 พฤศจิกายนนี้จริงไหม คุณผู้ชมถามมานะครับ สตางค์ก็เลยเดี๋ยวไปตามข่าวมาให้ ปรากฏว่าข่าวนี้สตางค์ได้มาจากททท.นะครับ หรือว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เขาชื่อโครงการว่าแอลเหนือคนละครึ่งครับสำหรับโครงการแอลเหนือคนละครึ่งนี้เนี่ยเขาจะให้การกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับในการท่องเที่ยวประมาณ 17 จังหวัดภาคเหนือนะครับ โดยทางททท.เนี่ยจะออกค่าใช้จ่ายครึ่งหนึ่ง แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งนักท่องเที่ยวต้องออกเอง ซึ่งเกณฑ์ที่ตั้งไว้ไม่เกิน 800 บาทนะครับต่อ 1 คนเนาะซึ่งจะมีการของงบประมาณนะครับหรือว่าของการอนุมัติจากทางครม.อีกครั้งหนึ่งนั่นเอง ดังนั้นไม่ใช่โครงการคนละครึ่งอย่างที่คุณผู้ชมเคยเข้าใจนะครับหรือว่าที่รัฐบาลเคยแจก ตรงนี้เนี่ยชื่อโครงการแอลเหนือคนละครึ่งคือต้องไปเที่ยวในบริเวณภาคเหนือ 17 จังหวัดนะครับแล้วก็คุณจะได้รับการช่วยเหลือครึ่งหนึ่งจากททท.ไม่เกิน 800 บาท อันนี้ตอบเคลียร์ชัดแล้วนะครับ ไม่ใช่คนละครึ่งเฟสใหม่แต่อย่างใด คุณผู้ชมอย่าเข้าใจผิดนะ ใครที่ได้ข่าวอะไรก็ตามแล้วตัวเองยังสงสัยหรือว่าฟังไม่ชัดเจนสามารถมาถามคอมเมนต์ใต้ล่างได้ เดี๋ยวจะไปตามข่าวอธิบายให้เคลียร์ชัดแบบนี้นะ จะได้ไม่ต้องสงสัยเนาะ ดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตาม และกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา 4:30 นถึง 5 โมงเย็นเบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4:30 นถึง 5 โมงเย็นอย่าลืมโทรมานะครับ